โรงเรียนบ้านเขาทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ สังกัดสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ
การขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบสาม นโยบาย นโยบายข้อที่หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่ห้องเรียนฐานอาชีพ กิจกรรมทักษะอาชีพชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก นโยบายข้อที่สอง จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โครงการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน นโยบายข้อที่สาม พัฒนาหลักสูตรและปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้หลากหลาย ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย โครงการพัฒนาหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา นโยบายข้อที่สี่ ส่งเสริมการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ เพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ นโยบายข้อที่ห้า ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี นโยบายข้อที่หก พัฒนาการจัดการศึกษาแบบเรียนรวมสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน นโยบายข้อที่เจ็ด พัฒนาศักยภาพผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษและความเป็นเลิศตามหลักพหุปัญญา โครงการส่งเสริมพัฒนางานวิชาการ กิจกรรมแข่งขันทักษะวิชาการ นโยบายข้อที่แปด เสริมสร้างระบบและมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษา โครงการพัฒนางานอาคารสถานที่ กิจกรรมซ่อมแซมอาคารสถานที่ นโยบายข้อที่เก้า เพิ่มโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน นโยบายข้อที่สิบ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะที่ทันสมัย โครงการส่งเสริมพัฒนางานบุคคล กิจกรรมประชุมอบรมพัฒนาครู นโยบายข้อที่สิบเอ็ด ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา โครงการจัดจ้างพี่เลี้ยงเด็กอนุบาล นโยบายข้อที่ สิบสอง ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง โครงการอาหารกลางวัน นโยบายข้อที่ สิบสาม พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว ประโยชน์ ประหยัด โปร่งใสและตรวจสอบได้ โครงการจัดหาซ่อมแซมครุภัณฑ์และวัสดุสำนักงาน